นุทผลนะครับได้ใช้ smile feet มาประมาณไม่ถึง1 เดือนมั้งนะครับไปเจอพี่เจี๊ยบที่งานมหกรรม วิจัยนานาชาติที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ซื้อเลยนะครับ แล้วก็แต่กว่าจะซื้อก็เที่ยววนเวียนอยู่ตามร้านอยู่ตั้งนานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจ แต่ว่าก็รู้ว่ามีของมีคุณภาพมากนะครับก็ใส่แล้ว ก็สบายขึ้นเยอะเลย แล้วคราวนี้ทำให้นึกถึงพี่สาวว่ามีอาชีพทำสวนยาง แล้วก็ต้องใส่รองเท้าบูทกันน้ำกันสัตว์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วมันรองเท้าบูทนี่ก็จะออกแบบมาเป็นแบบรัดเท้าน่าดูเลยอะไรเงี้ยก็ได้ยินพี่สาวพูดให้ฟังว่าแบบปวดเท้าปวดเข่าอะไรเงี้ยโดยเฉพาะปวดเข่านี่ก็เลยทำให้นึกถึงว่าที่คุณเจี๊ยบและทีมงานไปทำงานวิจัยที่ทุ่งสงนะครับ ก็เลยทำให้นึกถึงพี่สาวเออปวดเข่ามันน่าจะใช้ได้อย่างเงี้ยก็เลยไปซื้อให้พี่สาวด้วยนะครับก็ขอบคุณ smile feet มากๆเลย